สวัสดีครับ ร้าน Alcodetec นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเป่าวัดแอลกอฮอล์ Alcodetec Test Pro 7 ครับ หรือ TP7 รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องแบบใช้หลอดนะครับผม เป็นเครื่องที่เชื่อมต่อปรินเตอร์แล้วมีแบตเตอรี่ในตัวครับ ทำการชาร์จเข้าช่องนี้นะครับ หรือดึงข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ได้ครับ ตัวนี้จะมีปุ่มใช้งาน 3 ปุ่มครับ แล้วก็มีปรินเตอร์มาให้นะครับ พร้อมกับชุดชาร์จ อุปกรณ์ที่ติดมากับเครื่องที่แถมมาให้จะมีหลอดเป่าครับ 100 หลอด มีปรินเตอร์ แล้วก็ชุดชาร์จของตัวปรินเตอร์ครับ แล้วก็ชาร์จตัวเครื่องเป่าด้วยนะครับ รับประกันสินค้า 1 ปีครับ มีคู่มือการใช้งานให้ครับ วิธีการใช้งานครับ เรากดปุ่มเปิดเครื่อง โอเคครับ ตัวนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ส่วนตัวเมนูเนี่ย ตัวเมนูไม่มีอะไรให้แก้ไขครับ standard โรงงานหมดแล้วครับ วิธีการใช้งานครับ เรากดปุ่มตรงกลางเพื่อ test ครับ อันนี้คือเป่าได้เลยครับ blow จะทำการเป่านะครับ เรียบร้อยครับ โอเค เครื่องก็จะแสดงผลพร้อมกับปริ้นค่าออกมาครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับ ใช้งานคนถัดไปก็เหมือนเดิมครับ test แล้วก็เป่าครับ สำหรับเครื่อง Alcodetec TP7 เครื่องนี้นะครับผม ขอบคุณครับ